Dr.Jill Advanced Cream หรือว่าครีมของแม่แอฟนั่นเอง ใช้แล้วผิวดีหน้าเด็ก ละมุนชุ่มชื่นด้วยนะเธอ นี่บอกลาความแก่ได้เลยนะ เนี่ยเขาใช้สารสกัดอย่างดีจากธรรมชาติเลยนะ แถมยังมีงานวิจัยรองรับว่าใช้ดีจริงอะไรจริง โบกหน้าหนาขนาดนี้อะสิวไม่ขึ้นแย่เลยเหรอ เอานี่ เอาไปลองใช้ ตื่นมาหน้าเด้งฟู ผิวฉ่ำๆ รอยดำ รอยสิว รอยย่นตีนกา หายเป็นปลิดทิ้งเลยเธอ ไม่เชื่อนะ เอาไปลองใช้ 14 วันเห็นผลแน่นอน แม่แอฟก็แม่แอฟเหอะ หนูไหวอยู่แล้ว หน้าฉันบอบบางขนาดนี้แล้วฉันจะใช้ได้เหรอ ก็เขาว่าคนท้องใช้ได้ มันก็ต้องอ่อนโยนสิเธอ อุ๊ย จริงด้วย ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยอะตอนเนี้ยเขามีจัดโปรอยู่ ซื้อ 1 กระปุก ราคา 990 บาท นี่แต่ถ้าจะเอาให้คุ้มนะ ซื้อ 2 กระปุกไปเลย ราคาเหลือแค่ 1,800 บาทเอง ใครสนใจอยากจะซื้อครีมแม่แอฟนะ มาเลย ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว